โรงเรียนเตรียมในเรืออากาศขึ้นในเวลาต่อมา และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด สภากลาโหมได้มีมติให้รวมโรงเรียนเตรียมทหารสามเหล่าทัพเข้าด้วยกันจัดตั้งเป็นโรงเรียนเตรียมทหาร ในโอกาสนี้ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขออนุญาตเรียนเชิญผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด
บรรจบครบอีกวาระหนึ่งนะครับ ทางคณะผู้บังคับบัญชาหรือว่าศิษย์เก่าของโรงเรียนเตรียมทหาร ก็ได้จัดกิจกรรมเพื่อหวนรำลึกนึกถึง องค์ ผู้ก่อตั้งสถาบัน คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยในส่วนกลางได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลขึ้น อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สามิ
ติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยามปิสังฆังสรณัง
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณี สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ธะเย
สาธุ ครับลำดับต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญทุกท่านขึ้นตั้งใจบำเพ็ญกุศลในส่วนที่เป็นธรรมสวนามัยคือบุญสำเร็จในการฟังพระคุณเจ้าสาธยายพุทธมนต์สืบต่อไป วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยัง สัพพทุกขาวินาศา
ยาปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธา สัตตหัสสานินามามิติรสาอหังเตสังธัมมังจะสังฆังจะ สีลวาตาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเนตังอหิชาตุกาปัสส
เอามา ครับเชิญครับ
เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
รถเออ เออ หรือว่า มันเป็นประจำเหรอ แหมแค่นั้นแหละ เยอะเลยนะอย่างน้อยก็เราผมไม่มีเงินหลักแสนเลยที่ที่จะให้ได้แต่ผมเนี่ยเท่าเท่าที่มีนอกจากเงินจำนวนหนึ่งแล้วก็น้ำใจของพวกเรา ทุกคนเนี่ยก็พร้อมมอบให้แล้วก็หน่วยงานของส่วนที่อยู่เนี่ยก็ยินดีช่วยเหลือน้องในขีดความสามารถที่เราทำได้อ่ะอ่า อันนี้ อันนี้เป็นของ ค่าอาหารอ่าโอเคนี่นี่อันนี้เป็นค่าอาหารน้องมอบไปนะครับไปแต่นี่ของท่านผู้บัญชาการที่มอบให้อีกต่างหากแล้วมากันนะขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกัน
เอาน้ำอย่างเดียว น้ำอย่างเดียว
อ่าใช่ใช่ไปก็อ่า พูดเยอะเรื่องอะไรเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะได้สมาชิกใหม่ เอ่อ เอ่ออันนี้กำลังจะฆ่าตัวตายมา แก่งกระจานเลยเออแม่ ใช่ไอ้พนักงานสอบสวนจะซวยด้วย
อยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด รู้จักเสียสละ ซื่อตรง อดทน ไม่ย่อเพื่อจะได้เป็นคุณประโยชน์ และเป็นกำลังแก่ประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป
นะ ผมหลับอยู่กรมนไม่รู้ได้เรื่องได้ อะไรไม่รู้
นะครับ ได้กรุณาขึ้นมากล่าวเรื่องในวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหารขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ตราด หัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติ และนักเรียนเตรียมทหาร ที่รักทั้งหลายนักเรียนเตรียมทหารเชษฐ์ โกมลทิติ หมายเลขประจำตัวหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่หนึ่ง นับแต่ มติของสภากลาโหม เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ได้อนุมัติให้ โรงเรียนเตรียมทุกเหล่าทัพ เดชะพระบารมีปกเกล้า ปกกระหม่อม แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขอได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ พวกเรานักเรียนทหารและแขกผู้เกียรติทุกท่าน อันเป็นที่รักของพวกเรานั้น จงมีความเจริญรุ่งเรือง วัฒนาถาวรเป็นหลักชัยให้กับนักเรียนเตรียมทหารพวกเราทุกคนตลอดไป
ขออนุญาตเรียนเชิญพี่หมอครับ พลเรือเอกเทิดศักดิ์ ศรีจันทร์ได้กรุณาให้เกียรติร่วมตัดเค้กกับพี่ พี่เชษฐ์ด้วยครับ และในโอกาสนี้ขอเชิญ ร้อยตำรวจโท พรากรนะครับ ตราชูฤทธิ์ครับผมมาขึ้นมารับเค้กจากพี่ใหญ่นะครับคือร้อยตำรวจโทพรากรท่านเป็นน้องเล็กสุดแล้วครับของเรานะฮะมาเป็นตัวแทนของ ที่ที่จะมารับแทนน้องๆที่เหลือก็แล้วแต่พี่ครับพี่จะแจกใครฮะ ครับ
ได้ครับเอ่อผู้จัดการครับ
แก่สุดนะแก่สุดก็ไม่มีใครเกินผมนะครับเอาหน้าแก่หรือว่าอายุรุ่นอาวุโสฮะ
ชื่นใจ พายุเข้า
ครับผม
เรียบร้อยม้วนเสือไปเลยนะฮะ ผมฟังข่าวจากกรมอุตุแล้ว
กรมอุตุ
เออ
กรมอุตุเขาว่าไง
ข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งมาว่า
ว่า
ขณะนี้ได้มีพายุก่อตัวขึ้นที่ทะเลจีนตอนใต้
เออ
ภาษาไทยเรียกว่าลม ไต้ฝุ่นภาษาอังกฤษเรียกว่า depression ภาษาลาวบ้านควายเอิญล้มหัวกุดธรรมดาจากพายุโซนร้อนโฮปมันจึงทะลึ่งสูงสุดมุดเข้าสู่ปากอ่าวไทยทันที
เป็นไงฮะ
มันเข้าไม่พ้นไม่แม่งไม่รู้จักหยุด
ครับผม
แต่บ้านบึงมาเลยฮะ จึงขอบอกเตือนไปยังหรือว่าเขาไข่ไปแลกมาตามแฝดหรือเปล่าดังไปบ้างคิดซะว่าเราเป็นลูกเป็นหลานมาทะลึ่งตึงตังให้ท่านชมกันแล้วกันนะครับ
ครับผม
วันนี้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่มามากทหารก็เหมือนรถยนต์นะ
เหมือนรถยนต์
เออรัฐบาลใครมาเป็นรัฐบาลก็ขึ้นขับ
อ๋อขึ้นขับ
เออพอขับแล้วพาทหารสุพรรณผมก็ไม่กล้าเรียก
แล้วท่านทักษิณ
ท่านทักษิณนี่เป็นนายกที่คิดเร็วทำเร็วทำอย่างเดียวทำงานอย่างเดียวทำไปเรื่อยถูกก็ทำผิดก็ทำ
ผิดไม่ทำ
คนทำงานคือคนที่ทำแพ้
คนที่สอง
แพทองทาน
คนที่สาม
เพชรพินทอง
ไม่ใช่
แพทองทานไหนมาเกี่ยวกับ
แล้วท่านอภิสิทธิ์อ่ะ
ฮะ
ท่านอภิสิทธิ์
ท่านอภิสิทธิ์ท่านเป็นในหน้าบ้านยังไม่กินเลยฮะ
ถ้าเป็นบ้านหยอง
กินกันไม่เหลือหรอกครับ
สโลแกนท่านว่าไง
เดินหน้าสู้กู้ต่อไป
ปีแล้ว
สองสามปีแล้วห้าปีแล้วอยู่เมืองไทยชื่ออะไร
ชื่อดารากร
เออแล้วเหมือนลิเกอยู่เขมรชื่ออะไร
ชื่อโปงลางปังกระดุง
อะไรนะ
ชื่อโปงลางปังกระดุง
มันสะกดยังไงว่าชื่อคุณอ่ะ
โปตระโอโปโปโนโปงโลจึงโมตระอานโยบันตะมุยโปงลางปังกระดุง
เขมรบ้านเมืองมีน้ำแข็งแดกหรือยังเหรอ
มี
ฮะ
มี
น้ำเรียกอะไร
ตึก
น้ำแข็ง
ตึกเกาะ
น้ำร้อน
ตึกขดา
น้ำร้อนร้อน
ตึกขดาเดาเดาเดา
น้ำแข็งหลอด
ตึกเกาะลู เพราะวันนั้น
ฟังดี
ทหารเขมรแบกเสียมมา
ๆเห็นไหม
ทหารไทยเข้าใจผิด
เออ
นับแต่ เอล บี จี
เอล บี จี ไปเติมรถพ่อมึงเหรอ อาร์ พี จี
นับแต่ อาร์ พี จี
เออ
ทหารไทยยิงสวนไปเลย
ชัดเจนไหม วันนั้นทหารเขมรแบกเสียมมาทหารไทยเห็น ถ้าอวยพรมันจะศักดิ์สิทธิ์ อาขลาจะใกล้เคียงกันร้องอวยพรให้ทหารจงเข้มแข็งเออกำยำ
พูดตรงตัวในสัตว์
อย่ายุ่งกับมันดิ
มาตีมาตีมาตีนารีเปิดไม่มาตีมาตีมาต้นไรบงต้มกันออกไปบอกจะบอกเป็นปีมาตีเมียปีเดียวจบครับ
เธอบอกว่าเราไปกันไม่ได้เธอบอกว่าฉันดีเกินไปสำหรับเธอ
กูตามมาจึงหอยปรับทาเรื่องใดแต่หาจึงจบหอยบอกเพียงเอาไว้นั่งต่อ
ยอมแฉมาแล้วครับพี่น้องครับ มีปัญหาอะไรให้บอกถูกนะครับพี่น้องทหารตำรวจมีปัญหาอะไรให้บอกนะ เป็นเรื่องอะไร
ผมจะต้องแฉเลยครับ
แผล
แฉเรื่องถุงครับพี่น้องที่อยุธยาชัยนาทลพบุรีไม่ได้รับความเป็นธรรมน้ำท่วมรัฐบาลปล่อยให้มีการขาดเรื่องถุงยางชีพผมมีความจำเป็นต้องผมบอกแล้วไงผมต้องแฉ
ถุงยางอนามัยอ่ะ เล่นกับผมเลย
เรื่องถุงพี่น้องที่อยุธยาขาดความเป็นธรรม
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
เรารู้ว่ารัฐบาลกับพี่น้อง
ไม่มี ปลาวาฬไง
ผมให้พี่น้องขนปลาวานโอ้ยบ้า
ปลา
ไปอายที่อื่นได้ไหมครับ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปลาวาฬ
ปลาจีนบุรี
เรารู้นะครับพี่น้องที่ปราจีนบุรีก็เดือดร้อนโอ้ยปวดหัวปวดหัว
อะไรใหญ่กว่าปราจีนบุรี
ฟังผมอย่างเดียว
ปารีส
พี่น้องครับอย่าเอาถุงยางชีพไปส่งที่ปารีสนะครับโอ้โหไปหาพ่อไกลเหลือเกิน
อะไรใหญ่กว่าปารีส
เรารู้
ไม่มี
ปารีสชุบแป้งทอด
ผมให้เลขานุการพรรคจดจวนพี่น้องที่เคารพ
เราจะ พี่น้องที่เคารพ
แม่มันใส่วิกปั๊บเป็นปั๊บเลยบ้าเปล่า
พี่น้อง
อ่ะ
ก็วันนี้ก็เรามาตะลึงตึงตังเราเห็นนักร้องเห็นน้องๆเยอะยังไม่ได้ทำงานแสดง
บางทีต้องกล่าวขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
ฮะพวกเราตะลึงตึงตังมาบ้างต้องกราบขอให้เราทำทุกอย่างไปอย่างท่านหัวเราะนะครับเมตตาพวกเรานะครับ
ครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับหยองลูกหยีด้วยครับขอบคุณมากครับตลกสมัยใหม่ไม่มีลามกอนาจารนะครับโอ้ใช้ได้เลยครับ สุภาพเรียบร้อย
<laughs>